อู่นี้ไม่ได้ทำแค่ช่วงล่างรถกระบะนะครับ รถเก๋งรถบ้านรถใช้งานรับหมดนะ run แรก qualify ไว้ สิบจุดแปดหกเจ็ด นะครับ เวลาดีที่สุดตอนนี้เป็นของอู่เลนนะครับ สิบจุดห้า เลยครับ เอาเราเฮ้ยสิบ สิบเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า ครับ หกสิบฟุต สิบจุดหกหนึ่งสอง ครับ โอ้โห
ไม่เห็น
ช่วงล่างเขาดีจริง